ในแต่ละวันตั้งแต่เช้าตื่นลืมตาขึ้นมา คุณคิดไปถึงวันข้างหน้า หรือคิดถึงเรื่องเมื่อวานคะ จริงๆแล้ว ถ้าในชีวิตของคนเราในปัจจุบัน ควรจะให้ความสำคัญกับเวลานี้ เดี๋ยวนี้ เพราะคำว่าปัจจุบัน คือของขวัญของเวลา เพราะว่าไม่ว่าคุณคิดว่ากำลังอยากจะทำอะไรในตอนนี้ พัฒนาตัวเอง ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ในเวลานี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เป็นเวลาที่คุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย เพราะว่าเมื่อกี่วินาทีที่ผ่านไปนี้ คุณทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่ดี คุณก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ และเรื่องของวินาทีต่อไปที่จะไปถึงนั้น ก็เป็นเรื่องของอนาคต คุณก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะยังนั่งอยู่ตรงนี้ หรือเราจะยังหายใจต่อไปหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ แต่หลายคนค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องคิดว่าเรากำลังจะทำอะไร หรือณวันนี้เรากำลังอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มีอนาคตที่ดี มีความก้าวหน้า หรือว่าเรากำลังรู้สึกถึงเมื่อวาน รู้สึกถึงคนในอดีต เหตุการณ์ต่างๆในอดีต ส่วนมากแล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่ดี เราก็สามารถที่จะเอามาเพื่อที่จะทำให้วันนี้เรามีความรู้สึกดีๆ มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาชีวิตต่อๆไป เพราะรู้สึกว่าอดีตเป็นตัวกระตุ้นให้เรารู้สึกอยากมีอนาคตที่ดี แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้น เรารู้สึกกังวลและรู้สึกเศร้า รู้สึกจมอยู่กับอดีตที่มันสามารถที่จะดึงเราหรือฉุดรั้งไม่ให้เราอยากมีอนาคตที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้านึกถึงตอนนี้ คุณกำลังจมอยู่กับความรู้สึกโกรธ เกลียด หรือน้อยใจใครบางคนไหมคะ ไม่มากก็น้อย ถ้ายิ่งเรามีความรู้สึกแบบนั้น ทำให้คุณรู้สึกเศร้า หรือรู้สึกแย่ๆบ้างไหมคะ และนั่นจะทำให้คุณเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต หรือคนบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ว่าเขาจะทำให้เรามีความสุขที่สุด หรือมีความทุกข์ที่สุด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเหตุผลและเวลาของมัน ถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไป เพื่อที่จะแก้ไข ต่อให้เรื่องนั้นเราคิดว่าตัวฉันเองนี่แหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ ที่ทำให้ฉันรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจในการตัดสินใจหรือการกระทำของตัวเราเอง นี่ขนาดว่าเรามองว่าตัวเราเองเป็นต้นเหตุนะคะ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไข เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นมันเป็นเรื่องในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ความรู้สึกแย่ๆ หรือความรู้สึกไม่พอใจของใครแต่ละคน มันเกิดขึ้นไปแล้ว และมันก็จบลงไปแล้วด้วยค่ะ มีเราเท่านั้นที่เอาความคิดเหล่านั้นมาย้ำมาซ้ำเติม ใครบางคนทำไม่ดีกับเรา หรือพูดจาไม่ดีกับเรา เขาทำสิ่งนั้นแค่ครั้งเดียว แต่เรารู้สึกเหมือนถูกกระตุ้น ถูกกระทำแบบนั้นซ้ำๆ เป็นเพราะใจเราใช่ไหมคะ เป็นเพราะความคิดของเราแท้ๆ ที่ดึงอารมณ์แบบนั้น ความรู้สึกแบบนั้น กลับมาทุบตี กลับมาซ้ำเติมจิตใจของเราให้มันยิ่งเจ็บปวด ยิ่งคิด ยิ่งเศร้า แต่มันก็หยุดคิดไม่ได้สักที เพราะว่าคุณไม่ยอมปล่อยวางมันไงคะ และความรู้สึกกับอารมณ์แบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ เกลียด น้อยใจ เสียใจ เศร้าใจ เรารู้สึกแบบนั้น มันทำให้อารมณ์เราณวันนี้ ณ ตอนนี้ มันเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าในวันนี้เรารู้สึกว่าปัจจุบันของเรา ชีวิตเรามันดีกว่าก่อนมากมาย มันดีจนเรารู้สึกว่าเราเสียดายเวลากับอดีตที่สูญเสียไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพียงแค่เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหลุดมาจากตรงนั้นได้ เราให้อภัยเหตุการณ์นั้นได้ เราก็จะมองมันอย่างเป็นบทเรียน ทุกๆครั้งที่มีเหตุการณ์หรือมีใครบางคนทำให้เรารู้สึกเศร้า รู้สึกจมอยู่กับมัน ถ้ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ก็แค่เข้าใจ มองมัน มันอาจจะไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเวลานั้น มันมีเหตุผลและมันก็มีเวลาของมัน อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ดีสำหรับความรู้สึกของเรา เพราะมันทำให้เรามีความทรงจำที่ไม่ดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาคิด หรือทำ หรือตัดสินใจแบบนั้น และใครที่รับผลกระทบแบบนั้นไม่ได้ หรือเป็นฝ่ายสูญเสีย เราก็ต้องรู้สึกถึงความเศร้า ความผิดหวัง ความเสียใจ ถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ เรากลับมาเพื่อที่จะปรับปรุงจิตใจของเราให้อยู่กับปัจจุบันได้ดี เพื่อที่จะเดินก้าวหน้าไปสู่อนาคตของเราดีกว่าไหมคะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องไม่ดีในวันนั้นให้เป็นเรื่องดีๆได้ แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกและอารมณ์ของเราในวันนี้ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องที่กวนใจเราอยู่ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตเราในปัจจุบันตอนนี้เลยค่ะ ลองมองให้ดี เรากำลังลากเรื่องเก่าๆที่มันแย่อยู่แล้ว มาให้มันแย่ในปัจจุบันต่อไปหรือเปล่า เป็นเราเท่านั้นที่จะสามารถที่จะปลดล็อกเอาตัวเองออกมาจากความรู้สึกแย่ๆแบบนั้น หรือว่าจะขังตัวเองอยู่ในความรู้สึกแย่ๆแบบนั้นให้คุณเศร้าต่อไป และถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณเอาตัวเองออกมาไม่ได้ คุณลองมองกลับไปสิคะว่า น่าสงสารตัวเราจัง ที่ต้องมานั่งอยู่กับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแค่ครั้งเดียว แต่เราเอามาคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปรียบแล้วก็เหมือนใครบางคนตีเราแค่ครั้งเดียว แต่เราก็เอาอารมณ์นั้นกลับมานั่งคิดนั่งย้ำ เหมือนเราโดนตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วก็ยังเอาเกลือทา เอาน้ำเกลือราด สาดใส่เข้าไปด้วยอารมณ์ของเราเอง ใครกันแน่คะ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแย่ลงไปเรื่อยๆ หรือทำให้เราเป็นทุกข์ลงไปเรื่อยๆ ถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเคยรักคนคนนั้นมากมาย รักจนขาดเขาไม่ได้ รักจนรู้สึกโหยหาอยากกลับไปแก้ไขอดีต เดินหน้าเถอะค่ะ รักตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนตัวเราเองให้มันดีขึ้น บางครั้งเวลาที่มีใครบางคนใช้หลักการว่า เมื่ออกหัก เมื่อมีใครสักคนทิ้งเราไป เราต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เพื่อให้เขาเสียดาย แล้วจริงๆ เราไม่เสียดายเวลาของชีวิตเราเองเหรอคะ ไม่ต้องให้ใครมาเสียดายเราหรอกค่ะ เราเดินหน้าเพราะเราเสียดายเวลาชีวิตของเราดีกว่าไหม รักตัวเองสนับสนุนตัวเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นกับเรื่องดีๆของเราเอง อนาคตที่ดีเกิดกับปัจจุบันที่มันดี อดีตที่มันไม่ดี มันสามารถทำให้ปัจจุบันเราหรืออนาคตเราย่ำแย่ได้ แก้ไขอดีตโดยการมองให้มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา เราจะไม่กลับไปเพื่อที่จะพบเจอคนแบบนั้นอีก หรือเราจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีก ถ้าเราคิดว่าฉันเป็นฝ่ายที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงไป หลายคนชอบโทษตัวเองค่ะ หมดเวลาโทษตัวเองค่ะ เพราะว่านั่นมันคืออดีตไปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าณวันนั้นคุณตัดสินใจหรือคุณทำอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าจะดี เราก็แค่ปรับปรุงค่ะ ทำให้ปัจจุบันมันดีขึ้น สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีความเชื่อที่สนับสนุนว่าเราทำสิ่งนี้ได้ เรารักตัวเองให้มากพอค่ะ เห็นคุณค่าตัวเองให้มากพอ ไม่ต้องรอให้ใครมากอด เรากอดตัวเอง ให้ความรักและให้ความอบอุ่นกับตัวเอง เปลี่ยนเรื่องที่มันเคยไม่ดีเป็นเรื่องที่ดีได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กับคนเดิม เพราะนั่นมันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ อย่าให้ความสำคัญกับใครบางคนจนลืมให้ความสำคัญกับตัวเอง เราต้องหันมาเพื่อที่จะมาสำรวจตัวเราเองค่ะว่าตอนที่เราเคยเจอกับพฤติกรรมแบบแย่ๆแบบนั้น และเราก็แสดงพฤติกรรมบางอย่างแย่ๆออกไปด้วย เห็นไหมคะ ทุกๆอย่างล้วนเป็นกระจก ทุกๆอย่างล้วนเป็นบทเรียนของเรา ถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตเราในปัจจุบันมันย่ำแย่เหมือนในอดีต เราก็แค่ก้าวข้ามออกมาค่ะ หลุดออกมาเพื่อที่จะเดินไปหาอนาคตที่ดี สิ่งสำคัญอีกเรื่องก็คือ แค่เข้าใจให้ได้ว่าเหตุผลและเวลาสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมานั้นมันจบลงไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปแล้วค่ะ มีบางคนนะคะ ที่โหยหาอดีตและคิดว่าฉันอยากกลับไปหาแฟนเก่า หรือฉันอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้เขาคนเก่าคนเดิมกลับมา ไม่มีใครเหมือนเดิมหรอกค่ะ และทำไมเราจะต้องกลับไปเพื่อเจอคนเดิม และมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าเราหรือเขา เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมัวโหยหาอดีต ทำไมเราไม่เดินหน้า เพื่อที่จะเป็นคนดีๆ เข้าใจชีวิต และมีบทเรียนชีวิตที่มันเพียงพอแล้ว เราเดินหน้าเราเป็นคนดี เพื่อที่จะหาคนใหม่ที่เป็นคนดีที่เหมาะสมกับเราจะดีกว่าไหม เราคิดว่าอนาคตเราสามารถที่จะสร้างได้จากปัจจุบันที่ดี ดีกว่าที่เราจะรู้สึกถึงความเดินถอยหลัง เพราะว่าคิดแต่จะก้าวไปข้างหลัง ไม่มีใครดีที่สุดสำหรับเราเท่ากับเราที่รักตัวเองมากที่สุดในตอนนี้ อย่าแคร์คนอื่นค่ะ อย่ารักคนอื่นมากไปกว่าตัวเอง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในอดีตที่ทำให้ชีวิตเราย่ำแย่ แค่มองเห็นมันเป็นบทเรียน ขอบคุณ แล้วเดินออกมา ให้ความรักตัวเองมากๆ แล้วเราก็พร้อมที่จะก้าวหน้าไปสู่อนาคตที่มันดีขึ้น เมื่อเราเป็นคนใหม่ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะเป็นเรื่องใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องดีที่รอเราอยู่ ถ้าใครมีความรู้สึกว่ายังคงโหยหากับเรื่องเดิมๆ แล้วฟังรู้สึกว่าเราอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าอยากจะเดินก้าวออกมาแล้ว ก็ทำเลยค่ะ เรื่องราวดีๆ คนใหม่ๆ เรื่องดีใหม่ๆ เหตุการณ์ใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆในชีวิตรอคุณอยู่นะคะ ถ้าวันนี้มีเรื่องที่อยากแบ่งปัน เขียนแบ่งปันกันมา พูดคุยกันได้นะคะ Code Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ